เมื่อกี้นี้บ่าวงมสาวเพิ่นได้มาสอนสาวน้อยในการตัดหญ้าแล้วเนาะบัดนี้เดี๋ยวนี้สาวน้อยเมื่อกี้สาวน้อยก็ลองตัดละค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วไปเก็บมะกระบกมาเรียบร้อยแล้วสาวน้อยก็เลยที่มาตัดหญ้าค่ะบัดนี้ ตัดต่ออีกจักหน่อยเนาะตัดแถวโฮมๆค่ะไป เดี๋ยวมาลุยงานกันเลยจ้า โอเคค่ะพี่น้องคะ น้ำมันหมดพอดีเนาะเดี๋ยวมื้อเราจะค่อยซื้อน้ำมันมาเติมแล้วค่อยตัดหญ้าต่อเนาะก็ได้ แปลนได้จักหน่อยค่ะ มื้อนี้ก็เมื่อยน้ำแน่แล้วเนาะอ่าน้ำมันก็หมดพอดีเดี๋ยวมื้อเรามาตัดต่อเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย